วันนี้มาดามพวงนะคะ จะขับรถไปให้ลูกค้าดูที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ เป็นยาริสสีแดงคันงามของเรานะคะ เดี๋ยวไปกันเลยจ้า ดูเมฆ ตอนนี้มาดามก็ถึงเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์แล้วนะคะ ลูกค้าอยู่ที่บ้านหนองตาดนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์จ้า TOYOTA YARIS 1.2E คันนี้นะคะ สีแดงปี 2015 การขับขี่ของเรานะคะ นุ่มหนึบประหยัดน้ำมันกันเลยนะจ๊ะ บอกเลยว่าขับสนุกมากจ้า เหมาะกับผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างเรานะจ๊ะ ขับรถให้ดูที่แคนดงอุ้ยตอนนี้พี่ยังอยู่บุรีรัมย์อยู่เลยเอารถให้ลูกค้าดูเหมือนกันเมื่อเช้าเราไม่แจ้งพี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราพี่กลับไปถึงร้านก่อนถ้ายังไงเดี๋ยวพี่ดูเวลาถ้าทันเดี๋ยวพี่ขับไปให้ดูเนาะนัดกันโอเคจ้า ลูกค้าโทรมาจากอำเภอแคนดงนะคะ อยากดูอเมร่าค่างวด 3,000 กว่าจ้า ซึ่งเราคุยกันมาประมาณ 2 วันนะคะ ลูกค้าติดตามเพจของเรา ไม่สะดวกมาดูรถ อยากดูรถเดี๋ยวพงจ๋าจัดให้ไปถึงชั้นกระไดเรือนเหมือนแบบนี้เลย ลูกค้าถูกใจจองเรียบร้อยนะคะ ยาริส 1.2e คันนี้นะคะ สีแดงแปรด เบื้องต้นลูกค้าแจ้งดาวน์ 100,000 บาทจ้า ท่านใดที่หารถใช้งานนะคะ ทักสอบถามเข้ามาได้เลยทางช่องเพจ Facebook ช่อง TikTok หรือช่อง YouTube นะคะ หรือจะสายด่วนเข้ามานะคะ 0819679671 จ้า รถสวยอยู่บดอนเด้อ ไฟเขียวแล้วไปละจ้า